ครับขอกราบนมัสการพระคุณท่านทุกรูป ประธานสงฆ์ได้รับเมตตาจากท่านพระครูวิธานสุตาภรณ์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดภักดีนาถนะครับ ครับวันนี้ก็เป็นวันทำบุญอุทิศแก่ เพื่อนร่วมรุ่น โรงเรียนสตรีวรนาถผู้เสียชีวิตไปแล้วหลายท่านนะครับ ที่บ้านประพัฒน์ทองนี้นะครับก็มีศิษย์เก่าหลายท่านแบบนี้นะครับพระคุณท่านพร้อมแล้วผมจะเรียนเชิญผู้แทนของโรงเรียนสตรีวรนาถนะครับจุดธูปเทียนณ หมู่พระพุทธหนึ่งท่านและหน้า รูปมีข้อความผู้วายชนนะครับ อุทิศหนึ่งท่านนะครับ
มาอีกคนหนึ่งไป ตุ้มมา ตุ้มอ่ะธรรมะธรรมโมนี่ไปจุดได้แล้วไปได้แล้วเรียบร้อย ไปเรียบร้อยไป เออ
ครับท่านจุดเทียนแล้วธูปนะครับผม ตรงนั้นก่อนนะครับผมครับ
ใครนั่งหลัง เดี๋ยวทางนี้รู้เดี๋ยวยกเองเดี๋ยวยกเอง เดี๋ยวอันนี้ขออนุญาตเพื่อนๆเดี๋ยวจะส่งเองเพราะเราเสียงดังนะ
ท่านกราบ คุกเข่าครับผม
เพื่อนได้ยินทุกคน
ท่านกราบสามก็เข่ากราบสามครั้ง
ดังใส่หูมันไว้อยู่ที่เนี่ย
ครับขอขอบคุณครับขอเรียนเชิญอีกหนึ่งท่านนะครับ จุดธูปเทียนครับผม
บอกเพื่อน บอกญาติ
อันนี้ด้วยใช่ไหมฮะนี่ด้วยเนาะ
ใส่เลยค่ะ
โอเคเดี๋ยวจะได้บางสกุล ครับผม ครับผม ขออย่างนี้ได้นะครับ
ได้สวยๆ ขออนุญาตยืนนะคะ ก็ไม่ยอม
โอเค ติดแล้วกัน พนมมือยืนพนมมือได้
ค่ะขอพนมมือ
ครับ
ขอบคุณค่ะ เรียบร้อย มาบอกด้วยนะว่าจะได้เลขอะไร ได้มาเลี้ยงพระอีกทีจะได้มาทำบุญให้อีกนะ เอารางวัลใหญ่ๆหน่อย
ครับตอนนี้ ครับลำดับ ครับวันนี้ขอเชิญท่านสาธุชนทุกท่านนะครับกล่าวคำบูชา พระรัตนตรัยและรับเบญจศีลพร้อมๆกัน อิมินาสการเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระ มณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันต
สิาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
อามะพันเต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ สัมมาสัมพุทธัสสะกุศลธรรมาอกุศลธรรม อาพยากตาธรรมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาทุกขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาอทุกขมสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาวิปากธรรมาวิปากธรรมธรรม เนววิปากนวิปากธรรมธรรมาอุปาทินุปาทานิยธรรมาอนุปาทินุปาทานิยธรรมาอนุปาทินานุปา นิยธรรมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาอสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาอสังกิเลสาสังกิเลสิกาธรรมาสวิตากสวิจาราธรรมาอวิตากวิจารมาตาธรรมาอวิตากวิจาราธรรมาปิติสหคตาธรรมาสุขสหคตาธรรมาอุเบกขาสหคตาธรรมาทัสเนนะปหาตา ธรรมาภาวนายปหาตาภาธรรมาเนวทัสเนนะนะภาวนายปหาตาภาธรรมาทัสเนนะปหาตาปเหตุกาธรรมาภาวนายปหาตาปเหตุกาธรรมาอาวัตาสเนนะภาวนายปหาตาปเหตุกาธรรมาอาจยคามิโนธรรมาอปัจจยคามิโนธรรมาเนวาจยคามิโนนาปัจจยคามิโนธรรมาเสขาธรรมาอเสขาธรรมาเนวเสขานา เสขาธัมมาปริตาธัมมามหากตาธัมมาอัปมานาธัมมาปริตารัมมนาธัมมาอมหกตารัมมนาธัมมาอัปมานารัมมนาธัมมาเหนาธัมมามาจิมาธัมมาปณิตาธัมมามิจฉาตนิยตาธัมมาสัมมาตนิยตาธัมมาอนิยตาธัมมามาคารัมมนาธัมมามาคเหตุกาธัมมามาคาธิปติโนธัมมาอุปันนาธัมมาอนุปันนาธัมมาอุปาทิโนธัมมาอดีตาธัมมาอนาคตาธัมมาปัจจุปันนาธัมมาอธิตารัมมนาธัมมาอนาคตารัมมนาธัมมาปัจจุปันนารัมมนาธัมมาอาชาตาธัมมาปหิตาธัมมาอาชาตปหิตาธัมมาอาชาตารัมมนาธัมมาปหิตารัมมนาธัมมาอาชาตปหิตารัมมนาธัมมาสนิทาสนสัพปติคาธัมมาอนิทาสนสัพปติคาธัมมาอนิทาสนาปฏิคาธัมมาเหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสาชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชานะปัจจโยมาคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอาทิปัจจโยนาทิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย
ขอบคุณท่านได้เมตตาสวดพระมณีการเรียบร้อยนะครับ จะได้เตรียม ทอดผ้านะครับ
ที่
ก็ร่วมกันก็ได้
ยืนได้โยมยืนได้
วางขวาง เบื้องบนของพระผู้สายโยงนะครับ แล้วพนมมือนะครับผม
อนิจจา วัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข
ขอเชิญนั่งก่อนนะครับจะได้เทียบเครื่องทยธรรมนะครับ เอาไม่ได้เสียบปลั๊กไง จะพัก เตรียมภัตตาหาร เตรียมภัตตาหารได้เลยนะครับจะเป็นชุด5ชุดครับผม ครับผม จะได้กล่าวคำถวายอันนี้ ให้ชื่อนะได้จุดกันนะ เดี๋ยวจะได้กล่าวคำถวายกันเราแป๊บ
ไปถวายเลยถวายเลยเหรอเอาเร็วพวกเรา
เดี๋ยวกล่าวคำถวายก่อนนะฮะ เดี๋ยวจะนั่ง
ตรงนั้นน่ะนั่งข้างหน้า
ป้าตุ๊กตานี่สามารถจุดไฟได้เลยเนาะ เราจะจุดไฟนี่ได้เลย จุดไฟรายชื่อได้เลยนะฮะก่อนจะกรวดน้ำ
จุดไฟเลยนั่นแหละค่ะจุดเลย
จุดดีกว่าเนาะ
ทำเลยค่ะน่าเอาเทียนนั่นจุดก็ได้
นี่ก็ได้นะครับผม
เข้างานเลย
ได้ครับผม จุดตรงนี้เลยครับ
เดี๋ยวให้จุดตรงนั้นเลย
เดี๋ยวค่อยกรวดน้ำแล้วกล่าวคำถวายครับ
ได้กล่าวคำถวายใช่ใช่
ครับผม
จุดเลยจุดเลย
อันนี้ดี ครับผม เดี๋ยวกล่าวคำถวายเดี๋ยวตั้งนะโม นะครับเตรียมเครื่องไทยธรรมให้พร้อมนะครับ เครื่องไทยธรรมน่าจะพร้อมเนาะโอเค นะครับ นะครับก่อนที่จะ ถวายจตุปัจจัยเครื่องไทยธรรมนะครับเพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่ ท่านผู้ร่วงรับนะครับกับผมจะได้นำกล่าวคำถวายเพื่อเป็นบุญญกริยาครบทั้งกายวาจาใจนะครับ ตั้งนะโมพร้อมกัน3จบแล้วว่าตามกระผมนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิมะยังภันเต มัตตกะภัตตานิ สปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มัตตกะภัตตานิ สปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ ยาตกานันจา การกตานัง ทีครตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งมัตตกะภัตตาหาร กับทั้งของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์โปรดรับ ซึ่งมัตตกะภัตตาหาร กับทั้งของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และขออุทิศส่วนบุญกุศลนี้ แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลาย ผู้ล่วงลับไปแล้ว มีท่านนาวาอากาศเอกพิเศษแย้มประพัฒน์ทอง คุณแม่สุวรรณาประพัฒน์ทอง นาวาอากาศเอกพิเศษปัญจจิตโสภี นายไพศาลนางซ่อนกลิ่นเหมือนเอี่ยม นายแปลงแม่สุดใจแก้วยศ ลูกหนุน และศิษย์เก่าโรงเรียนสตรีวรนาถผู้ล่วงลับไปแล้ว มีนางสาวจิตราจุนทโกศล นางจุดารัตน์สิริกุล นางสาวชวนีบูรพรางกูล นางปราณีศิรยานนท์ นางอาบโชคเทียมสีทอง นางสาวบุญตาหิมมาน นางสุรางสระบัว นางวนิดาปิตรนันท์ คุณสายสวาสสุทธิพงศ์ คุณวนิดาตระกูลแพทย์ และคุณอุมาฉันทนาวงศ์ ทาวละหวังเป็นต้น ขอให้ท่านผู้ล่วงลับทั้งหลายเหล่านี้ จงร่วมอนุโมทนาส่วนกุศล และพึงเสวยสุขณสัมปรายภพด้วยเทอญ ครับขอเรียนเชิญอีกครั้งนะครับ5ท่าน นะครับได้น้อมถวายเครื่องไทยธรรมเพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่ ผู้มีพระคุณญาติสนิทมิตรสหายผู้ร่วงรับนะครับ สามารถใส่ในหอได้นะครับท่าน หลายท่านศิษย์เก่าโรงเรียนสตรีวรนาถ เป็นเพื่อนเก่าตั้งแต่
เอาให้ไปนู่น ไปกระยกนะ
เยาว์วัยจนกระทั่งถึงปัจจุบันนะครับก็มาทำบุญที่บ้านประพัฒน์ทอง นะครับแล้วก็อุทิศส่วนกุศลที่สำคัญแก่ท่านนาวาอากาศเอกพิเศษปัญจจิตโสภี
ครบยังอ่ะ
นะครับพี่โยกจะได้ร่วมถวายด้วย
อีกคนนึง ครบ แล้วนะ รอแป๊บนะคะ
ครับผม ครับมีเวลา
เป็นการอุทิศชุลมุนหน่อย
ครับ สถานที่นี้นะครับเป็นที่ประกอบบุญกุศลตามโอกาส หลายวาระหลายครั้งนะครับถือว่าเป็นบุญญสถานเป็นสถานที่สำคัญนะครับ
ช่วยกัน
มีหลายท่านได้ตระเตรียม
ช่วยกันค่ะเอาเลย
มาคนละอย่างสองอย่างอีกหนึ่ง
ป้าลองถวายเลย ถวายเลยค่ะ
พอดีนะครับขอน้อมถวายบันทึกภาพจะได้บันทึกภาพนะครับเป็นผู้แทน
พอดีแล้วเอาเลย เราคุกเข่ายากป้าลองกันถนัด
ครับผม ครับ จะได้กรวดน้ำเรือต่อไปนะครับ
กรวดน้ำที่ กรวดน้ำอยู่ข้างหน้านะกรวดน้ำอุทิศกันเลยค่ะ ข้างหน้า มาได้
อันนี้ดีกว่าป้าตุ๊กตาเนาะเดี๋ยวอันเนี้ยเราเอาใส่ผงใส่แล้วก็ลอยอังคารไม่ต้องกวดใส่นี่ก็ได้
ค่ะค่ะ
แล้วกวดใส่นี่เลยครับผม ครับพี่โยกกวดน้ำเนาะโอเค พี่ตรงนี้หนึ่งท่านนะครับผมพี่โยกก็ได้หนึ่งท่านพี่โยกกวดน้ำก็ได้ครับ ตรงนี้ก็ได้ครับ ครับขอกราบพระคุณท่านเมตตาให้พรนะครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินัง
ครับกรวดน้ำ
เอตานังอุปกปติอิชิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปะเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
ครับ
วิวัชชันตุสัพพะโร โค
ครับผม
วินัสสตุมาเต ภวัตวันต
ครับผม
รายโย สุขี
น้ำเยอะ
ที
กันกรวดน้ำนะครับผม
ฆายุโกภ
ครับ
วะอภิวาทนาสี
ครับผมสาธุ
ลิสนิจ พุทธาปจายโน จัตตารโอธรรม วาทันติอายุวันโนสุขัง ภะลังยัญจะโคทาคินาทินนาสังฆังหิสุปฏิทิโตทีฆราตังหิตายาสถานโสอุปกาปติโสยาติธรรมโมจะอายังนิทาสิโตเปตานปุชาจักตาอุราราพลันจะภิกขุนมโนปฏินังตุม หิปุญญังปสุตังอนาปการติภวตุสาพมังคลังรักขันตุสาพเทวตาสาพพุทธา นุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต
ทุกท่านกราบลาพระคุณท่านพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบขอบพระคุณพระคุณท่านทุกรูปนะครับได้เมตตา นะครับ สองข้างนอกเนาะ ได้ อีกชุดนึงแต่ผมช่วยถือได้ โอเค อ่ะเจอชุดหนึ่งเนาะโอเคจะเป็นชุดเนาะเอาไปข้างนอก อ่ะได้พอได้ครับ มีเดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้ก่อน ส่งท่านมาตรงนี้ก่อนเดี๋ยวท่านหยิบเองครับผม ครับ อ๋อได้ มุม สงสัยขอบคุณมากครับผม ครับผมครับครับโปร่งใสครับ ครับ
ตามผนังเลยป้าไปไหนคะเดิน
ซุปเปอร์สตาร์แม็กซี่ สาธุครับผม แม็กซี่
แม็กซี่แม็กซี่ สาธุด้วยนะอ่ะให้แล้วสาธุด้วยนะ
ครับผม ครับ
แจกขนมฮาโลวีนครับอ้าวเร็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 ว
อ๋อ
สาธุด้วยให้แล้วสาธุด้วย
ครับ ครับผม